สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบในกันในชั่วโมงวิชาภาษาไทย อ่าวันนี้ครูป๊อกจะให้นักเรียนทำงานในสมุดภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดแบบฝึกหัดภาษาไทย สี่สิบ แผ่นของโรงเรียนนะคะ เอาไว้เลยนะคะอ้าวโอเค หน้าแรกนะคะ เปิดเลยค่ะ อ่ะมาเขียนวันที่เลยค่ะ วันอังคารที่เว้นหนึ่งนิ้วก้อย สามสิบเอ็ด ตัวเลขไทยนะคะ เว้นหนึ่งนิ้วก้อย สิงหาคม เว้นหนึ่งนิ้วก้อย พอจุดสอจุด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปบรรทัดต่อไปค่ะ บรรทัดที่สอง คัดตัวเลขนะคะ เลขศูนย์ไทย เว้นหนึ่งนิ้วก้อย เลขหนึ่งไทย เลขสองไทย สามไทย สี่ไทย ห้าไทย หกไทย เจ็ดไทย แปดไทย และเก้าไทยนะคะ ทุกครั้งจะต้องเว้นหนึ่งนิ้วก้อยที่ครูป๊อกเคยสอนไว้นะคะ แล้วก็ตีเส้นใต้ปิดตีให้ตรงๆนะคะ อ่า เสร็จแล้วมาเริ่มเขียนไทยก่อนนะคะ ขอเอียนนอเขียน ทอยอไอไทย เขียนไทย เสร็จแล้วตีเส้นใต้สองเส้นค่ะ อ่า แล้วก็ไล่มา หนึ่ง สอง สาม อ่า พับครึ่งหน้ากระดาษ พับมาหาตรงนี้เลยนะคะ อ่า โอเค ตรงนี้ สี่ ห้า หก แล้วตีเส้นใต้ปิดเลยค่ะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ คำที่หนึ่ง หินงอก หินงอก เขียนเลยค่ะ หินงอก คำที่สองค่ะ หินย้อย หินย้อย ทำไหมคะ หินย้อย คำที่สามค่ะ คำที่สามของนี้นะคะ แม่มด แม่มด คำที่สี่ค่ะ คำที่สี่ค่ะ พนมมือ พนมมือ คำที่ห้าค่ะ คำที่ห้าค่ะ ทุเรียน ทุเรียน คำที่หกค่ะ ล้อมวง ล้อมวง โอเคนะคะ เสร็จแล้วนี้นักเรียน เมื่อวานนี้ครูป๊อปได้ให้นักเรียนอ่านในหนังสือภาษาภาษาพาทีหน้าที่ หกสิบถึงหกสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นหลักภาษาในภาษาพาทีบทที่สี่นะคะ เรื่องกลัวทำไม ได้เคยให้อ่านในเรื่องไปแล้วด้วย โอเค วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องตัวสะกดในมาตราแม่กด ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยเรียนมาบ้างแล้วนะคะ อ่ามาทบทวนซิมาตราแม่กด มันเป็นมาตราที่มีตัวสะกดมากที่สุดนะคะ นอกจากมีตัวดอเด็กโดยตรงแล้ว นี่นะคะดอเด็กโดยตรง ยังมีตัวสะกดร่วม เช่น ทอถุง สอบอยสี อ่ารถพิษเนี่ย โกรธ ทอทง อ่า เขต ต่อเต่า บาท ทอทหาร ต้นพืช ชอช้าง อ่า นี่ดอเด็กโดยตรง มืดมิด จิตใจ ต่อเต่า นี่ต่อเต่าเหมือนกัน ไฟมอด ดอเด็กนะคะ กอดคอดอเด็ก ขอโทษ สอบอยสี เหมือนกับยาพิษนี่ คำนี้เลย โกรธจัด ทอทงเหมือนเนี่ย นี่โกรธจัด ขัดขาดอเด็ก โอเค อากาศ สอสลา อาจกล้า จอจาน ประปรากฏ ตอประตักนะคะ ตอประตักนะ สองอย่างนะ รสเผ็ด สอเสือ กับดอเด็ก แล้วก็เจ็ดจุดดอเด็ก หยุดพักดอเด็ก อ่า และพักนี่เป็นมาตราแม่กกนะคะ เรียนเรียนมาแล้วเหมือนกัน ผักสดก็เหมือนกัน ไม้ผักก็เป็นมาตราแม่กก อ่า กฎหมายคำสุดท้าย กฎหมายดอชะดา ดอชะดาอย่างเดียว ดังนั้นคำในมาตราแม่กดก็คือคำที่มี จอจาน ชอช้าง ตอชะดา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอใบสี สอเสือ เป็นตัวสะกด เป็นคำในมาตราแม่กด พวกนี้เขาเรียกว่าตัวสะกดร่วม จำไว้นะคะนักเรียน มาตราแม่กดเป็นมาตราที่มีตัวสะกดร่วมมากที่สุด คราวนี้เมื่อนักเรียนพอเข้าใจแล้ว นักเรียนก็มาทำแบบหัดค่ะ อ่า โอเค เมื่อกี้เขียนไทยเสร็จแล้ว อ่า จงเติมตัวสะกดในมาตราแม่กดให้ถูกต้อง มีทั้งหมด แปด ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ อ่า รอยพับเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ใช้รอยพับเพื่อเป็นประโยชน์ มันก็จะตรงกันกับเขียนไทยข้อ สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ แล้วก็ตีเส้นใต้ปีก โอเค อย่างเช่นคำว่าอากาศ อากาศคืออะไรสะกดคะ อ่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ สอสลา เราก็ใส่ลงไป โอเค แล้วก็ข้อสองขอโทษ โกรธจัด บทบาท ก๊าซพิษ รสเผ็ด กฎหมาย ปรากฏ อันนี้ให้นักเรียนคิดเองนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนก็ตรวจดูความเรียบร้อยลายมือให้สวยงามนะคะ เขียนหัวกลมตัวตรง ใช้ดินสอให้แหลมๆนะคะ ยางลบสะอาดสะอาดนะคะ ไม้บรรทัดให้ อ่าตีเส้นให้ตรงๆนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งงานทาง ไลน์ส่วนตัวของครูป๊อปเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ